เชนคะเป็นไงบ้างคะใกล้ปีใหม่แล้ว
ครับ
มี plan จะไปไหนได้ยังไงบ้าง
ก็ตอนแรก plan ว่าจะไปเที่ยวเกาหลีครับเพราะว่าได้ได้ตั๋วฟรีจากรายการเอ่อฟินน้ำผึ้งพระจันทร์มา
ค่ะ
อืม
แต่ว่าพอบ้านน้ำท่วมกันทั้งเชนทั้งต่ายก็เลยยกเลิกไปครับ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินซ่อมบ้านครับ
ไปกับใคร
แล้ว
ตอนแรกว่าจะไปกับต่ายสองคนนี่แหละ
อ่า
นะแต่ว่าพอพอน้ำท่วมเนี่ยเรามีเรื่องค่าใช้จ่ายในการซ่อมบ้านเยอะมาก
แล้ว
ก็เลยล้มเลิกโปรแกรมไปก่อนครับ
แล้วมีเปลี่ยนแผนไปเที่ยวที่ไหนไหมคะคือไม่ไปเกาหลีแล้วอะไรอย่างนี้
อ่าก็คง plan ไปเที่ยวครับ แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงหลังวาเลนไทน์ครับ
อื
ก็ขอขอเก็บเงินก่อน
ม
ต่ายว่าไงบ้างไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน
ก็จริงๆต่ายก็น้อยใจมานานมากแล้วนะครับ เพราะว่าทำงานมาตลอด ผมว่าตั้งแต่คบเขาผมยังไม่หยุดเลย ยังยังทำงานตลอดก็ก็เห็นใจก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ที่ต้องแบบมีเวลาพักผ่อนบ้างเลยครับ
อืม
ที่น้อยใจเป็นเพราะว่ามีภาพหลุดที่เชนไปเดินกับสาวอื่นหรือเปล่าคะ
หรือเปล่า เออ
อ่า
ภาพหลุดอะไรเอ่ย
มีข่าวว่าควงแบบไปควงสาวคนอื่น
มีเชนไปเดินกับสาว
จริงเหรอ
ที่ไม่ใช่ตายอืม
ใช่ที่ไม่ใช่ตาย
เห็นหรือยังเราเห็นภาพหรือยัง
ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็น
อืม
แต่ว่าถ้าควงคนอื่นไม่มีแน่นอน
ในช่วงระหว่างนี้คือยืนยันว่าได้ไปควงสาวไหน
ครับ โอ้ยไม่มีครับ แค่แค่ปัญหาส่วนตัวก็เยอะพอแล้ว คงคงไม่ไม่สร้างปัญหาเพิ่มครับ
อืม
อ่าแล้วเรางงกับภาพไหมฮะงงกับเรื่องนี้ไหม
อ่า
อยากเห็นภาพก่อนจะได้อธิบายถูก คือตอนนี้ยังไม่เห็นว่าว่าเป็นใครอะไรยังไงครับ
เออ
แต่มีโอกาสได้ไปเดินกับใครอะไรยังไงไหมฮะ
มันก็มีบ้างมีแบบไปทำงานไปอะไรเงี้ยบางทีก็ออกงานคู่กับคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยครับ อืม
กลัวไหมคะเชนค่ะว่าที่ผ่านมาระหว่างเชนกับต่ายก็ระหองระแหงกันมาบ้างดีกันบ้างอะไรอย่างนี้กลัวไหมถ้าเกิดภาพนี้เห็นแล้วจะ
ครับ เอ่อผมกลัวทุกครั้งแหละครับที่มีปัญหานะครับ
เออ
ก็จริงๆไม่อยากทะเลาะไม่อยากอะไร เพราะว่าเอ่อต่างคนก็อยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่าเครียด แล้วก็
จ้ะ
มีปัญหาเยอะอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าพยายามหลีกเลี่ยงได้ผมก็จะจะหลีกเลี่ยง
เออ เออถ้าเกิดมีภาพออกมาแล้วถ้าต่ายเห็นนะต่ายถามเชนจะตอบว่ายังไง
ครับ ก็คงอธิบายไปตามภาพนะ แต่อยากเห็นภาพก่อนยังไม่เห็นจริงๆครับ
เออ
แต่จริงๆตัวเชนบริสุทธิ์ใจ
ยังไม่รู้ว่าใคร บริสุทธิ์ใจครับ เป็นเด็กดีเรียบร้อยเหมือนเดิม
เออ
อันนี้ถือไม่กล้าทำผิดเพราะว่าต่ายเคยพูดว่าถ้าเกิดทำผิดอีกครั้งที่ต่ายจะ
อ่า
ตัดเลยนะต่ายตัดเลย
ไม่ทำแล้ว
หรอ
ตัดทิ้งแล้วอ่ะ
นะเออ
โอ้ทุกวันนี้ผมก็โกหกคนแล้วครับ
เออ
จริงๆทุกวันนี้แบบปอดเลยมาเช็ค บี บี เช็ค iPhone ได้เลยไม่มีอะไรเลยครับ
เออเออซึ่งพูดง่ายๆว่าตอนนี้ปลอดภัยเบอร์ห้าแล้ว
ปลอดภัยเชนปลอดภัยครับ
เออ
อืม
อาจจะอัปเดตนิดนึงความรักตอนนี้ของเราสองคนเป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ประคองกันมากกว่าเพราะว่าต่างคนต่างเครียด
อืม
เรื่องเอ่อเรื่องเรื่องซ่อมบ้านใช่ เพราะว่าของต่ายเนี่ยเพิ่งเข้าไปซ่อมได้เมื่อสามวันที่แล้วเอง
เออเออเป็นไงบ้างคะดูจากสภาพบ้านต่ายแล้ว
นะครับ ก็ ก็แทบมิดชั้นหนึ่งเลยนะครับเรียกได้
เออ
อืม
ว่าหนักกว่าผมแล้วคือคือตัวเขาเองเนี่ยเอ่อเหมือนเลี้ยงครอบครัวด้วยดูแลพ่อแม่ด้วยก็ก็เป็นกำลังใจให้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ประเมินค่าเสียหายแล้วเท่าไหร่คะที่บ้านต่าย
โอ้ของต่ายน่าจะหลายแสนอยู่ครับ
โอ
อืมแล้วของ
้
หลายแสน
บ้านเชนเยอะขนาดนั้นไหมคะ
ของผมหนึ่งแสนบาทถ้วนแต่ว่ายัง้ยังขาดโต๊ะกินข้าวนะครับ
โอ
เออ
เพราะว่าเกินงบแล้ว
<laughs>
ตอนนี้ก็กำลังเก็บเงินซื้อโต๊ะกินข้าวตัวใหม่อยู่
เอออาถามเรื่องงานบ้างปีหน้าจะมีอะไรมาให้เราได้ดูกันบ้างจ้าเชน
อืม
ก็จริงๆแล้วตอนแรกมี plan ซิงเกิลที่สี่ไว้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอน้ำท่วมไปก็เงียบไปอีกแล้วนะ
เออ
อืม
ครับก็ต้องรอลุ้น ถ้าปีหน้ายังไม่มีอีก ผมก็ต้องต้องนั่งคิดแล้ว เพราะว่า
เออ
ทุกวันนี้ร้องเพลงเดิมมานานมากแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็อาจอาจจะลองลองคิดอนาคตใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม
เออ
กับงานละครละครเนี่ยจะมีกับเขาบ้างไหมเชน
ก็จริงๆมีมีชิมลางไปแล้วทางช่องแปดของอาร์
อืม
เอส นะครับก็จริงๆก็ถือว่าเป็น
อืม
feedback ที่ดีนะสำหรับสำหรับละครเคเบิล อาร์ เอส นะครับ
อ่าฮะ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ก็ก็น่าจะลองดู แต่ว่า
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เริ่มเรียกเข้ามาคุยไหมกับเรื่องแผนละคร
เออตอนนี้เงียบมากเลย
อ๋อเหรอ
นะเรื่องเรื่องผู้ใหญ่นี่เงียบมากเลยไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพราะว่าเรื่องน้ำท่วมด้วยหรือเปล่า
เออ
อยากให้รอต้นปีก่อนว่าว่าจะยังไง
เออ
ถ้ายังเงียบอยู่ผมก็จะเงียบแล้วไม่เอาแล้ว
เออ
ครับ
อ่ะพูดถึงซิงเกิลนิดนึงค่ะว่าซิงเกิลที่สี่แล้วจะแตกต่างจากซิงเกิลที่ผ่านมาไงบ้าง
ก็คงจะโจ้ขึ้นโจ้ขึ้นสนุกขึ้นแล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าสดใสมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็เอ่อเวลาออกคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะเล่นเพลงที่สนุกสนานอย่างเดียวก็คิดว่ามันเป็นตัวเราแล้วแหละครับคงจะไปทางนั้นมากกว่า
เออ เออ ก็ปีหน้าเดี๋ยวได้รู้กันเนาะ
ครับรอลุ้นครับ
เออ
<laughs> เพราะตัวผมก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะได้ออกไหม